เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งพันเพชรเย็ดแค่โคตรเยอะ หนึ่งพันเพชรครับผมเย็ดแค่โคตรเท่ motherfucker ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะครับพี่ก็เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับเพชรฟรีๆยกเซิร์ฟเลยใครที่เล่น Free Fire Advance อยู่นะครับโอ้โหกิจกรรมโคตรง่ายนะครับรับครั้งเดียวได้เพชรโอ้โหเป็นหมื่นเลยมั้งนะครับคลิปนี้พี่ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆด้วยในเซิร์ฟ Advance นะครับว่ามีอะไรนั้นเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ท่าทางทีเด็ดนะครับคอยดูได้เลยในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับคลิปนี้ใครอยากได้เพชรฟรีๆบ้างนะครับผมอย่าลืมทำตามกติกาที่บอกเลยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกฟรีๆเลยนะครับอ่านะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับแล้วก็วันนี้พี่มาแจกโค้ดยกเซิร์ฟกันด้วยนะครับเป็นโค้ดแชร์เตอร์ Free Fire นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับมาเราไปรับเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมก็ อ่า จี เอ็ม นะครับก็จะส่งให้ทางข้อความตรงนี้นะครับนี่เป็นไงโอ้โห หนึ่งพัน หนึ่งพันเพชรโอ้โหแล้วก็ อี พี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับโอ้โหกดรับไปเลยกดรับไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งพันเพชรเย็ดแค่โคตรเยอะ หนึ่งพันเพชรครับผมอือหือไปเลเวลสิบสามแล้วนะครับผม เป็นไงครับผมรับรัวๆครับผมงานนี้ครับผมพี่บอกเลยรับรัวๆครับมา จากนั้นเข้ามาที่กิจกรรมนะครับก็จะมีให้รับเพชรด้วยนะครับอ่ามานี่เห็นไหม ก็คือ login รับตัวละครฟรีครับผมนี่ใช้ทันทีครับผม แล้วก็มีในส่วน login สี่วันห้าวันโอ้โหรับเพชรรัวๆครับผมแล้วก็ level up รับไปอีก หนึ่งพัน เพชรครับผมปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแล้วก็นี่อืมคูปองแลกเปลี่ยนปืนครับผมอีกสิบใบ นะครับแล้วก็ถ้า level up ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะรับเพชรสูงสุด เจ็ดพัน เพชรเลยโอ้โหสุด สุดตอนนี้พี่รับฟรีๆแล้ว สองพัน เพชรนะครับผมเออนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เช่นแค่ Booyah เฉยนะครับผม Booyah แล้วก็เก็บไปนะครับ Booyah เก็บไปนะครับนี่ก็เป็นในส่วน เล่นห้าทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบห้านาทีนะครับผมโอ้โห อะไรจะป่านนี้นะครับผมอันนี้เป็นแบบ เล่นไปกับเพื่อนสามคนนะครับ คิว สิบ คิว ยี่สิบ คิว ห้าสิบ คิว รับไปเพชรรวมๆเนี่ยโอ้โห สองพัน ห้าพัน แปดพัน ครับผมสำหรับกิจกรรมช่องนี้ แปดพัน ครับผมเออแล้วก็มีอีกครับผมไม่หมดแค่นั้นนะครับผมนี่เต็มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับเพชรนะครับโอ้โห สุดจริงๆนะครับตอนนี้พี่รับไปแล้ว สองพัน เพชรนะครับผมโอ้โหสุดนะครับแล้วก็ถ้า login อีกหนึ่งวันรับเป็นตัวละครตัวใหม่เลยนะครับนี่ พี่ว่าเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับเฮ้ยพี่มีกิจกรรมอีกอันนึงที่พี่ลืมบอกนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่นี่ตรงนี้ อ่าตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยว ที่ท่าปักธงเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงไหนวะนี่ Lucky Royale นะครับผมเออนี่ดูโอ้อยากได้ว่ะเจ็ดเคโคตรเท่ motherfucker อือไปจัดเลยแล้วกันเรามีหนึ่งพันสองพันเพชรนะเฮ้ยดูดีได้จะได้ไหมไปแปดร้อยเลยครับผมปึ๊บมา ต้องมาแล้วว่ะต้องมาแล้ว เย็ดเคเดี๋ยวท่าทางนี้ตัวนี้เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโคเต้ดูดิ อืมถาวรครับผมนี่ได้สองท่าทางเย็ดเค มาต่อครับผม ตอนนี้ได้กี่ตัวเคนแล้ววะยังไม่ได้เลยหรือได้แล้ววะไปอีกแปดร้อยครับผมไปแปดร้อยได้ไหม เฮ้ยได้มาหนึ่งโทเค็นเย็ดเค ได้เสร็จโปรคิตันด้วยเย็ดเค เย็ด เหลืออีกหนึ่งเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ตอนนี้ได้มาแล้วตอนนี้ได้มาแล้วทำไงต่อเนี่ยเฮ้ยได้หรือยังเดี๋ยวดูรางวัลก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนดูรางวัลนะครับผมนี่ นะครับได้หรือยังวะไม่แน่ใจนะครับเล่นไงวันนี้นะครับไปแปดสิบแล้วกันนะครับผมปึ๊บ เอาได้เสื้อมาครับผมไปต่อครับผมเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆโอ้โหเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับผมสำหรับกิจกรรมท่าปักธงนะครับรอได้เลยนะครับผมพี่บอกเลยว่ารอได้เลยนะครับผมหมดละเพชรหมดละนะครับผมปึ๊บอ่าได้กางเกงไปนะครับโอ้โหโคตรเท่ดูดินะครับตอนนี้พี่เก็บมาหนึ่งอันแล้วเนาะถ้าเมื่อกี้พี่ได้หนึ่งอันหรือเปล่าวะมันดูตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าได้สองอันเนี่ยก็คือเราจะได้ท่าปักธงนะครับผมอ่าเราจะได้ท่าปักธงโอ้โหกล่องอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โคตรเยอะนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนแฟชั่นนะครับผมอ่าแฟชั่นที่ได้มาเมื่อกี้เลยนะครับอ่าใส่เสื้อขาวไปนะครับ กล่องอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอืมได้เสื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดรัวๆครับผมโอ้โหยับยับครับผมยับยับครับ อืม กล่องอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเปิดรัวๆครับผมเปิดรัวๆครับผมเปิดรัวๆครับเปิดรัวๆครับอืม อืมอืมอืมนะครับผมประมาณนี้นะครับเราก็ได้ของฟรีมาที่เรียบร้อยโอ้โหโคตรสุดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพี่มาสอนรับเพชรอีกนะครับตอนนี้ก็ รับรัวๆครับผมรับรัวๆครับพี่บอกเลยรับรัวๆนะครับผมดูโอ้โหเยอะจริงกิจกรรมเพชรอะดูดินะครับดูดิเป็นหมื่นเลยนะเอารวมๆมาเป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะครับผมเออนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มในส่วนอ่ากิจกรรมท่าปักธงนะครับผมในส่วนกิจกรรมท่าปักธงเลยในส่วนตุรกีระยอง อ่าในส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับถ้า Free Fire Advance ปิดตัวลงไปนะครับผมก็จะเข้าเซิร์ฟปกติแน่นอนนะครับแต่ให้พี่เดานะในส่วนท่าทางปักธงเนี่ยก็น่าจะจะไปอยู่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เรียงลงมาเรียงลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าปักธงมันเป็นของแพงแล้วก็ rare นั่นเองนะครับไม่ rare หรอก จี เอ็ม บอกว่าไม่ rare แต่ว่ามันแพงแค่นั้นเองนะครับผมมันแพงแค่นั้นเองโคตรเท่ดูดิ เจ็ดโดโคตรแจ่มอ่ะพี่บอกเลยโคตรแจ่มท่าปักธงอ่ะโคตรชอบอ่ะอยากได้อ่ะ พี่เองเก็บเพชรรอแล้วอ่ะนะครับผมพี่เก็บเพชรรอแล้วตอนเนี้ยดูดิพึบโอ้โหโคตรเท่เย็ดแค่ motherfucker นะครับผม รอเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมในส่วนตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับที่จะเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะอ่าตอนนี้เพชรก็เหลือพี่เหลือเพชรศูนย์แล้วก็รอวันต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวกิจกรรมให้ฟังนะครับแล้วก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมอัปเดตเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยนะพี่มาสอนรับเพชรเฉยๆนะครับว่ามีกิจกรรมในส่วนไหนบ้างนะครับผมอ่าในส่วนโค้ดเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็มีท่าทางตัวนี้นะครับที่พี่ลืมบอกเลยนะมาดูมาดู ดูดิมาดูท่าแรกกันครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็โชว์ปึ๊บแล้วมีมังกรมาครับผมเนี่ยโคตรเท่พี่บอกเลยว่าโคตรเท่ครับผมดูท่าที่สองครับผมเป็นเหมือนเพลงแดนซ์นะครับนี่เป็นไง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 ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไงเป็นไงฮึบ โชกนี่เป็นไงท่าต่อไปครับผมยึดพื้นพี่ชอบมันเดียวคือ <laughs> ใช้นิ้วนิ้วเดียวอ่ะดูดิโคตรเท่ยัดเข้โคตรชอบอ่ะ นี่มีท่าเตะนะครับมีไฟด้วยนะครับมีเส้นเป็นไฟอ่ะเออออกอย่างเท่อันนี้เป็นท่ามอไซค์พี่ยังชอบเลยเดี๋ยวก็ควงปุ๊บเป็นไง อือแจ่มจัดนะครับผมแจ่มจัดจริงๆนะครับพี่บอกเลยนะครับนี่เป็นไงเอ็นไงไอ้ ควักมือกลับมาด้วยนะครับนี่สายหัวก็เต้ประมาณนี้นะสำหรับท่าทางคร่าวๆที่จะเข้ามานะครับก็จะอยู่ในส่วนเซิร์ฟ Advance อยู่นะครับใครที่เข้าได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็รอนะครับรอรอไม่นานนะครับผมว่ารหัสนี้เนี่ยพี่เพิ่งได้โค้ดมานะครับพี่เพิ่งใส่เมื่อช่วงประมาณเอ่อน่าเที่ยงคืนนะครับพี่ใส่เข้าได้เลยนะครับโอ้ก็ถือว่าพี่ยังมีบุญอยู่นะครับผมมารีวิวให้ดูกันนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยพี่บอกเลยมีทุกช่องนะครับดูดิมีแต่กิจกรรมเพชรเลยนะครับดูดินะครับแต่ กิจกรรมเมื่อคราวก่อนนะครับก็คือมันจะให้รับนะครับผม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยโอ้โหได้รับโคตรเยอะเลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แหละนะครับแต่ว่าเราเราอ่ะได้รับเพชรโคตรเยอะนะครับในครั้งเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนเล่นโบย่านะครับต่างๆนะครับผมอ่าเชิญเพื่อนหรือว่าอ่าอยู่ในเกมห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับถือว่าไม่ยากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับกิจกรรมการรับเพชรในเซิร์ฟ Advance นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีอัปเดตตรงนี้มาด้วยนะครับนี่นี่ดูดูดูตรงนี้โคตรเด็ดนะครับตรงกราฟิกนะครับดูดิ ปรับได้สุดๆอ่ะโอ ocean นะครับนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมก็คือสุดๆดันให้สุดๆเลยนะครับแล้วก็ปรับ frame rate ได้ด้วยนะครับ frame rate สูงสุดขั้นสูงนั่นเองนะครับใครที่โทรศัพท์ช้าก็ปรับได้ปกติสว่างสดใสนะครับได้หมดเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนโซนฟรีสไตล์พี่บอกเลยว่าโคตรเด็ดนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มได้ท่าปักธงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับในโซนฟรีสไตล์โคตรสวยโคตรเด็ดนะครับผมโคตรสวยโคตรเด็ดจริงๆนะครับพี่บอกเลยนะครับผมอ่ะไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ